วันนี้เราจะสำรวจผลกระทบของภาษีศุลกากรของทรัมป์ต่อห่วงโซ่อุปทานยานยนต์ระหว่างสหรัฐ เม็กซิโก ซึ่งทำให้การผลิตหยุดชะงักราคารถยนต์สูงขึ้น และตลาดโลกสั่นสะเทือนเม็กซิโกพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการขยายการค้ากับจีนยุโรป และอเมริกาใต้กลยุทธ์ของทรัมป์อาจกำลังหมดพลัง จากช่อง อีเกิล ดิสคัฟเวอรี วิกฤตเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร วิกฤตเริ่มต้นจากนโยบายเศรษฐกิจแนวปกป้องของโดนัลด์ ทรัมป์โดยเฉพาะการเน้นใช้อัตราภาษีศุลกากรเป็นเครื่องมือเพื่อลดการขาดดุลการค้าและปกป้องแรงงานชาวอเมริกัน ในฐานะประธานาธิบดีทรัมป์ให้เหตุผลว่าภาษีเหล่านี้จะช่วยสร้างความเท่าเทียมให้กับผู้ผลิตในสหรัฐ ซึ่งเขาเชื่อว่ากำลังได้รับผลกระทบจากแนวปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมหนึ่งในเป้าหมายหลักของนโยบายภาษีนี้คือเม็กซิโก ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์สหรัฐเหตุผลที่เม็กซิโกถูกกำหนดให้เป็นเป้าหมายโดยเฉพาะนั้นมาจากการที่อุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐพึ่งพาการผลิตในเม็กซิโกเป็นอย่างมากบริษัทต่างๆ เช่น เจเนอรัล มอเตอร์ ฟอร์ด และไครสเลอร์ได้ตั้งโรงงานขนาดใหญ่ในเม็กซิโกมาเป็นเวลานานเนื่องจากต้นทุนแรงงานที่ต่ำความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์และความได้เปรียบด้านโลจิสติกส์ผลลัพธ์คือการสร้างห่วงโซ่อุปทานข้ามพรมแดนที่แข็งแกร่ง โดยโรงงานในเม็กซิโกเป็นแหล่งผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำหรับโรงงานประกอบในสหรัฐจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนรถยนต์ที่เข้าสู่ตลาดสหรัฐมาจากเม็กซิโก ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐ อย่างไรก็ตามทรัมป์มองว่าการพึ่งพาเม็กซิโกมากเกินไปเป็นภัยคุกคามต่ออุตสาหกรรมการผลิตของอเมริกาเขาจึงกำหนดอัตราภาษีสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ที่นำเข้าจากเม็กซิโก โดยให้เหตุผลว่ามาตรการนี้จะช่วยลดความไม่สมดุลทางการค้าและกระตุ้นให้บริษัทต่างๆย้ายฐานการผลิตกลับมายังสหรัฐเพื่อสร้างงานให้กับแรงงานอเมริกันแม้ว่ากลยุทธ์นี้อาจดูสมเหตุสมผลในเชิงทฤษฎีแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกลับกว้างไกลและส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อห่วงโซ่อุปทานยานยนต์ทั้งหมดไม่น่าแปลกใจที่เม็กซิโกตอบโต้ด้วยการกำหนดภาษีและข้อจำกัดทางการค้าของตนเองโดยเฉพาะการพุ่งเป้าไปที่การส่งออกรถยนต์จากสหรัฐการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันนี้ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นส่งผลให้เกิดการหยุดชะงักครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐโรงงานผลิตรถยนต์ทั่วประเทศเริ่มประสบปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการนำเข้าจากเม็กซิโกหยุดชะงักตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือโรงงานของฟอร์ดในรัฐมิชิแกนที่ต้องหยุดสายการผลิตเป็นเวลาสามวันเนื่องจากขาดชิ้นส่วนปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแห่งเดียวโรงงานอื่นๆทั่วสหรัฐก็ได้รับผลกระทบในลักษณะเดียวกันโดยสายการผลิตต้องหยุดชะงักและบริษัทต่างๆประสบกับความสูญเสียทางการเงินมหาศาลจากผลของภาษีศุลกากร สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นวิกฤตเนื่องจากบริษัทต่างๆ เริ่มตระหนักว่าห่วงโซ่อุปทานของพวกเขาอ่อนไหวต่อการตัดสินใจทางการเมืองมากเพียงใดอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐ ซึ่งพึ่งพาความสามารถในการผลิตของเม็กซิโกมาอย่างลึกซึ้งกำลังเผชิญกับปัญหาครั้งใหญ่ที่คุกคามทั้งการจ้างงานกำหนดการผลิตและผลกำไร ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่กว้างขึ้นก็เริ่มปรากฏให้เห็นอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่พึ่งพาการค้าข้ามพรมแดนเช่นอิเล็กทรอนิกส์และสินค้าบริโภคก็เริ่มได้รับผลกระทบจากความปั่นป่วนในห่วงโซ่อุปทานเช่นกัน ในท้ายที่สุดผลลัพธ์ของนโยบายกีดกันทางการค้านี้กลับซับซ้อนและสร้างความเสียหายมากกว่าที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกนั่นคือการลดการขาดดุลทางการค้าและสร้างงานให้กับแรงงานอเมริกันห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมยานยนต์เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจในวงกว้างที่ส่งผลต่อทั้งสองประเทศ ผลกระทบที่เป็นรูปธรรมของวิกฤตอุตสาหกรรมยานยนต์ ข้อจำกัดด้านการขนส่งที่เม็กซิโกใช้เป็นมาตรการตอบโต้ภาษีศุลกากรของสหรัฐได้สร้างความท้าทายอย่างมากให้กับบริษัทอเมริกัน ซึ่งพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานข้ามพรมแดนอย่างหนักเป็นเวลาหลายทศวรรษบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง เจเนอรัล มอเตอร์ ฟอร์ด และบริษัทอื่น ๆ ได้เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของตนโดยอาศัยเครือข่ายการผลิตของเม็กซิโก ซึ่งสามารถผลิตและจัดส่งชิ้นส่วนไปยังโรงงานในสหรัฐได้แทบจะในทันทีอย่างไรก็ตามเมื่อการขนส่งเหล่านี้หยุดชะงักเนื่องจากภาษีและข้อจำกัดทางการค้าโรงงานในสหรัฐก็ไม่สามารถดำเนินการผลิตต่อไปได้ ตัวอย่างเช่น เจเนอรัล มอเตอร์ ถูกบังคับให้หยุดการดำเนินงานชั่วคราวที่โรงงานในรัฐโอไฮโอและเทนเนสซีขณะที่ฟอร์ดต้องปิดโรงงานผลิตรถบรรทุกในรัฐเคนตักกี้เป็นเวลาหลายสัปดาห์ปัญหาเหล่านี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกเนื่องจากการหาซัพพลายรายใหม่สำหรับชิ้นส่วนยานยนต์เฉพาะทางไม่ใช่เรื่องง่าย หนึ่งในสาเหตุสำคัญคืออุตสาหกรรมยานยนต์ใช้โมเดลการผลิตแบบ just in time จิต ซึ่งเป็นแนวทางที่ช่วยลดต้นทุนโดยรับชิ้นส่วนมาใช้ในสายการผลิตเฉพาะเมื่อจำเป็นวิธีนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเก็บสต็อกและเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ระบบมีความเปราะบางอย่างมากต่อความผันผวนในห่วงโซ่อุปทานเมื่อเกิดการหยุดชะงักโรงงาน จึงไม่สามารถดำเนินการผลิตได้ส่งผลให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล เมื่อชิ้นส่วนจากเม็กซิโกหยุดส่งเข้าโรงงานโมเดลการผลิตแบบ just in time จิต ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเนื่องจากโรงงานในสหรัฐไม่มีสต็อกชิ้นส่วนสำรองไว้รองรับการขาดแคลนวัตถุดิบ และความล้มเหลวในการหาซัพพลายเออร์ใหม่อย่างรวดเร็วทำให้สายการผลิตทั่วประเทศต้องหยุดชะงัก รายงานระบุว่าเพียงแค่ เจเนอรัล มอเตอร์ บริษัทเดียวสูญเสียกำลังการผลิตมากถึง ห้าหมื่น คันในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียรายได้มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ สถานการณ์นี้เน้นให้เห็นถึงจุดอ่อนของระบบ just in time เมื่อเผชิญกับความปั่นป่วนที่ไม่คาดคิดและเผยให้เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐพึ่งพาการไหลเวียนของชิ้นส่วนจากเม็กซิโกมากเพียงใด ผลกระทบจากการหยุดชะงักนี้ขยายวงกว้างเกินกว่าภาคยานยนต์เองโดยส่งผลต่อเศรษฐกิจในภาพรวมเนื่องจากปริมาณรถยนต์ใหม่ลดลงราคารถยนต์พุ่งสูงขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีเดียวการปรับตัวของราคาเหล่านี้ได้เพิ่มภาระให้กับผู้บริโภค ซึ่งต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นทั้งสำหรับรถใหม่และรถมือสอง นอกจากนี้อุตสาหกรรมที่พึ่งพายานพาหนะเป็นหัวใจหลักเช่นการก่อสร้างและการขนส่งก็ได้รับผลกระทบจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นและการขาดแคลนอะไหล่ที่จำเป็นทำให้ต้นทุนดำเนินงานสูงขึ้นไปอีก ผลกระทบที่เป็นลูกโซ่ของวิกฤตนี้ยังลามไปถึงตลาดการเงินด้วยหุ้นของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ได้รับแรงกดดันอย่างหนักเนื่องจากนักลงทุนเริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบระยะยาวของสงครามการค้าต่ออุตสาหกรรมนี้มูลค่าหุ้นของบริษัทในภาคยานยนต์ปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากข้อจำกัดทางการค้าทำให้เกิดความไม่แน่นอนและบั่นทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนในภาพรวมสงครามการค้ากลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ก่อให้เกิดปัญหาต่อเนื่องไม่เพียงแต่ในภาคยานยนต์แต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมเมื่อสายการผลิตหยุดชะงักราคารถยนต์เพิ่มสูงขึ้นและตลาดการเงินตอบสนองในเชิงลบผลกระทบโดมิโนจากนโยบายการค้าเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นท้ายที่สุดวิกฤตครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนของห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกและความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจที่สามารถได้รับผลกระทบโดยตรงจากการตัดสินใจทางการเมือง การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของเม็กซิโก เม็กซิโกได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญเพื่อตอบสนองต่อข้อจำกัดทางการค้าและแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่เกิดจากนโยบายกีดกันทางการค้าของสหรัฐโดยตลอดช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจของเม็กซิโกต้องพึ่งพาการค้ากับสหรัฐเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์และการผลิตอย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับวิกฤตที่เกิดจากภาษีศุลกากรของสหรัฐเม็กซิโกได้เร่งเดินหน้ากระจายความสัมพันธ์ทางการค้าเพื่อลดการพึ่งพาทางเศรษฐกิจต่อสหรัฐจีนกลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรรายใหม่ที่สำคัญของเม็กซิโกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนได้ขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจในละตินอเมริกาอย่างต่อเนื่องและเม็กซิโกก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นจีนได้ลงนามข้อตกลงทางการค้าใหม่กับเม็กซิโกโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งส่งเสริมให้บริษัทจีนขยายฐานการผลิตในเม็กซิโกทำให้ประเทศนี้กลายเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญในห่วงโซ่อุปทานระดับโลกนอกจากนี้สหภาพยุโรป อี ยู ก็ให้ความสนใจในการขยายความร่วมมือทางการค้ากับเม็กซิโกโดยกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีฉบับใหม่ในทำนองเดียวกันกลุ่มประเทศเมอร์โคเซอร์ในอเมริกาใต้เช่นบราซิลและอาร์เจนตินาก็กำลังมองหาช่องทางในการเข้าร่วมเครือข่ายพันธมิตรการค้าของเม็กซิโกที่กำลังขยายตัว แม้ว่าความร่วมมือใหม่เหล่านี้จะเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับเม็กซิโกแต่ก็มีความท้าทายสำคัญเช่นกันการลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐต้องอาศัยการลงทุนครั้งใหญ่ในโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์และการปรับเปลี่ยนกำลังการผลิตให้สอดคล้องกับเครือข่ายการค้าใหม่นอกจากนี้การแทนที่ตลาดสหรัฐโดยสมบูรณ์ในระยะสั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากสหรัฐยังคงเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของเม็กซิโกทำให้การตัดขาดจากสหรัฐอย่างสิ้นเชิงเป็นเรื่องยาก อย่างไรก็ตามในระยะยาวการกระจายความสัมพันธ์ทางการค้าจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจให้กับเม็กซิโก ซึ่งจะช่วยลดความเปราะบางของประเทศต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้าของสหรัฐ และปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่รูปแบบที่เป็นสากลมากขึ้นสำหรับสหรัฐผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของเม็กซิโกอาจรุนแรงหากเม็กซิโกสามารถลดการพึ่งพาทางเศรษฐกิจต่อสหรัฐได้สำเร็จบริษัทอเมริกันอาจต้องเผชิญกับต้นทุนแรงงานที่สูงขึ้นและความท้าทายในการผลิตเนื่องจากฐานการผลิตที่มีต้นทุนต่ำของเม็กซิโกอาจไม่สามารถพึ่งพาได้เหมือนเดิมในระยะยาวสหรัฐอาจสูญเสียความได้เปรียบในการแข่งขันในบางอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งเป็นหนึ่งในภาคเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากนโยบายภาษีของทรัมป์ ความยั่งยืนของนโยบายกีดกันทางการค้าของทรัมป์ ความอยู่รอดในระยะยาวของนโยบายกีดกันทางการค้าของโดนัลด์ ทรัมป์โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ยังคงเป็นที่น่าสงสัยและขึ้นอยู่กับว่าสหรัฐจะรับมือกับวิกฤตการค้าที่ยังคงดำเนินอยู่ได้อย่างไรผลกระทบจากภาษีศุลกากรต่อการนำเข้าจากเม็กซิโกได้เน้นให้เห็นถึงความเสี่ยงและผลกระทบเชิงลบที่อาจเกิดขึ้นจากกลยุทธ์นี้หากแนวทางนี้ยังคงดำเนินต่อไปอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับบางบริษัททางเลือกเดียวที่เป็นไปได้คือการย้ายฐานการผลิตกลับมายังสหรัฐอย่างไรก็ตามทางเลือกนี้จะมาพร้อมกับต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างมากเนื่องจากค่าจ้างแรงงานในสหรัฐสูงกว่าเม็กซิโกอย่างมีนัยสำคัญต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้รถยนต์ที่ผลิตในสหรัฐสูญเสียความสามารถในการแข่งขันโดยเฉพาะเมื่อต้องเปรียบเทียบกับรถยนต์นำเข้าราคาถูกจากประเทศอื่นนอกจากนี้การย้ายฐานการผลิตกลับประเทศจะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลในการสร้างโรงงานใหม่และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานซึ่งอาจใช้เวลาหลายปีและมีค่าใช้จ่ายรวมหลายพันล้านดอลลาร์ ในอีกทางหนึ่งบางบริษัทอาจเลือกหาฐานการผลิตใหม่ในประเทศที่มีต้นทุนต่ำกว่าเช่นเวียดนามอินเดียหรือประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงแม้ว่าประเทศเหล่านี้จะเสนอค่าแรงและต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่าแต่การเปลี่ยนไปใช้ห่วงโซ่อุปทานใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายหรือสามารถทำได้ในทันทีการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องใช้เวลาหลายปีในการวางแผนและลงทุนเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นหาแหล่งซัพพลายเออร์ที่เชื่อถือได้และเพิ่มกำลังการผลิตการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศใหม่ไม่เพียงแต่มีต้นทุนสูงแต่ยังอาจต้องเผชิญกับความท้าทายด้านโลจิสติกส์และภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันการขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจของเม็กซิโกกับพันธมิตรการค้าใหม่อาจทำให้สถานะของสหรัฐซับซ้อนขึ้นไปอีกหากเม็กซิโกสามารถกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับจีนสหภาพยุโรป อี ยู และกลุ่มเมอร์โคเซอร์ได้สำเร็จอาจลดบทบาทของสหรัฐในภูมิภาคและทำให้สหรัฐสูญเสียอิทธิพลทางเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงนี้อาจส่งผลต่อสมดุลของการค้าโลกโดยเฉพาะสำหรับธุรกิจของสหรัฐที่พึ่งพาการผลิตในเม็กซิโกมานานหากเม็กซิโกสามารถกระจายเครือข่ายการค้าได้สำเร็จก็อาจลดผลกระทบจากภาษีศุลกากรของสหรัฐและลดการพึ่งพาตลาดอเมริกาซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภูมิทัศน์อุตสาหกรรมการผลิตทั่วโลกในระยะยาว การเปลี่ยนทิศทางทางการค้าของออสเตรเลียไปสู่จีน การเปลี่ยนแปลงทางการค้าของออสเตรเลียไปสู่จีนเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงผลกระทบในวงกว้างของนโยบายกีดกันทางการค้าของทรัมป์ในอดีตออสเตรเลียเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของสหรัฐและเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ของวัตถุดิบสำคัญเช่นแร่เหล็กและถ่านหินอย่างไรก็ตามเมื่อทรัมป์กำหนดภาษีศุลกากรสูงสำหรับทรัพยากรของออสเตรเลียรัฐบาลออสเตรเลียจึงตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ในการเปลี่ยนทิศทางการส่งออกไปยังจีนซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากข้อจำกัดของอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในสหรัฐทรัมป์พยายามใช้นโยบายภาษีเพื่อส่งเสริมการผลิตเหมืองแร่ภายในประเทศแต่ล้มเหลวเนื่องจากบริษัทเหมืองแร่ของสหรัฐไม่สามารถแข่งขันกับกำลังการผลิตของออสเตรเลียได้ปริมาณแร่เหล็กถ่านหินและเหล็กกล้าที่ผลิตในประเทศไม่เพียงพอต่อความต้องการส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมของสหรัฐอย่างหนักเหมืองแร่ในสหรัฐต้องลดการผลิตลงทำให้เกิดภาวะขาดแคลนวัตถุดิบสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งยิ่งซ้ำเติมปัญหาห่วงโซ่อุปทานและทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนี้จีนได้รับประโยชน์เชิงกลยุทธ์อย่างมหาศาลในตลาดโลกปัจจุบันจีนมีอำนาจต่อรองเพิ่มขึ้นในการจัดหาวัตถุดิบหลักขณะที่สหรัฐกลับเผชิญกับทางเลือกที่จำกัดมากขึ้นในด้านทรัพยากรการเปลี่ยนแปลงของออสเตรเลียสะท้อนถึงแนวโน้มที่กว้างขึ้นของหลายประเทศที่ต้องปรับกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจเพื่อตอบสนองต่อนโยบายกีดกันทางการค้าของสหรัฐการที่ออสเตรเลียหันไปให้ความสำคัญกับจีนมากขึ้นอาจทำให้สถานะของสหรัฐในเวทีการค้าระหว่างประเทศอ่อนแอลงและเพิ่มความซับซ้อนทางภูมิรัฐศาสตร์จากการเปลี่ยนแปลงของพันธมิตรทางการค้า ภัยคุกคามด้านพลังงานของแคนาดาต่อสหรัฐ ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและแคนาดาทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมากอันเป็นผลมาจากนโยบายกีดกันทางการค้าของโดนัลด์ ทรัมป์หนึ่งในประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นนี้คือภัยคุกคามของแคนาดาในการระงับการส่งออกไฟฟ้าไปยังสหรัฐประเด็นนี้มีนัยสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากแคนาดาเป็นซัพพลายเออร์พลังงานรายใหญ่ของสหรัฐมาเป็นเวลาหลายทศวรรษโดยคิดเป็นสัดส่วนที่สำคัญของไฟฟ้าที่ใช้ทั่วสหรัฐแคนาดาตัดสินใจข่มขู่ว่าจะใช้มาตรการนี้หลังจากที่ทรัมป์กำหนดภาษีศุลกากรต่อสินค้าของแคนาดาซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตึงเครียดขึ้นภาษีเหล่านี้ซึ่งพุ่งเป้าไปที่สินค้าหลายประเภทจากแคนาดาถูกมองว่าไม่เป็นธรรมและทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงในแคนาดานายกรัฐมนตรีของรัฐออนแทรีโอได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าแคนาดาพร้อมที่จะตอบโต้ด้วยการลดการส่งออกไฟฟ้าไปยังสหรัฐเพื่อตอบสนองต่อนโยบายการค้าที่ไม่เป็นธรรมของสหรัฐหากแคนาดาดำเนินการตามคำขู่ผลกระทบจะรุนแรงอย่างมากเนื่องจากพลังงานไฟฟ้าจากแคนาดามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมที่อยู่อาศัยและธุรกิจในสหรัฐโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมิดเวสต์ของสหรัฐซึ่งพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากแคนาดาเป็นหลักการกระทำเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอเมริกาเหนือซึ่งโดยปกติแล้วการไหลเวียนของพลังงานข้ามพรมแดนถือว่าเสถียรและไว้วางใจได้ ภัยคุกคามของแคนาดาในการระงับการส่งออกไฟฟ้าสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจทางเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่กว้างขึ้นความเต็มใจของแคนาดาที่จะดำเนินมาตรการที่รุนแรงเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นของพันธมิตรสหรัฐต่อแนวทางกีดกันทางการค้าของทรัมป์ หากแคนาดาดำเนินการตามคำขู่อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาคพลังงานของสหรัฐ โดยอาจทำให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นในบางพื้นที่และส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นการผลิตและการขนส่งที่ต้องพึ่งพาพลังงานจากแคนาดา ข้อพิพาทด้านพลังงานระหว่างสหรัฐและแคนาดาอาจมีผลกระทบในวงกว้างหากแคนาดาตัดสินใจลดหรือหยุดการส่งออกไฟฟ้าบางรัฐในสหรัฐที่พึ่งพาพลังงานจากแคนาดาอาจต้องเผชิญกับปัญหาไฟฟ้าดับในวงกว้าง วิกฤตนี้อาจลุกลามกลายเป็นข้อพิพาททางการค้าที่รุนแรงขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ความสูญเสียทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่สำหรับทั้งสองประเทศ สถานการณ์ยังคงไม่แน่นอนและเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความขัดแย้งนี้จะจบลงอย่างไร หากคุณเห็นว่าบทความนี้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตามช่องของเราและติดตามเราเพื่อรับข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม